ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ สุภาพบุรุษทางด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ
ชื่อหนาครับ
หนามาจากไหนครับ
มาจาก วัดกรุงศรีครับไทยน้อย
ทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
ทำสวนครับ
โอเคครับสุภาพบุรุษทางด้านขวามือผมชื่ออะไรครับ
ไอครับ
ไอ้มาจากไหนครับ
สะพานใหม่ครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
ขับวินครับ
ขับวินโอเคครับ Fight Club Thailand ของเราไม่แพ้ไม่มีชนะลูกผู้ชาย1 ต่อ 1เท่านั้นนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยอ่อนน้อมแต่แข็งแกร่งนั่นคือความหมายของสุภาพบุรุษเตรียมครับ พร้อม พร้อมไฟ ไหวนะ ไหวนะ โอเคไฟ โอเค ไปนะหายใจก่อนหายใจหายใจลึกหายใจลึก โอเค หายใจลึก โอเค พร้อม พร้อมไฟ เช็คการก่อน นะครับโดนตา โอเคพักก่อน
ไหวปะคะ
ดูตาลืมตา
ไหวไหม
แพทย์นี่ครับ
โอ้ยตาบวมอ่ะไหวหรือเปล่าคะ
ไม่ไหวนะ
ไหวไหมไม่ไหวแล้วนะ
โอเคครับยกครับ โอเค โอเคนี่อ่ะถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย โอเคพี่เบียร์ถามนี่ฮะเป็นไงบ้างความรู้สึกอย่าเพิ่งมาความรู้สึกบอกกล้องหน่อยบอกกล้องหน่อยเป็นไง ครับมันนะเจ็บเจ็บก็เจ็บมันก็มันโอเคครับเป็นไงบ้าง
หนูบ้าครับ
โอเคดูแลกันด้วยนะไป เรียกหัวรออยู่หาไม่เจอ
แต่พี่เปิ้ล
ให้กู